จองมานะคะพี่ๆคะ PPV รุ่นพิเศษนะคะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งคันนี้นะคะ Isuzu Mu-x 1.9 Navi Dionic นะคะปี 2021 นะคะ คุมโทนสีดำทั้งภายในและภายนอกนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะคะ ในส่วนของนะหัวน็อตเม็ดอาร์คนะคะ รอยโครงสร้างเดิมนะคะ เครื่องเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่คลิปยาวได้เลยนะคะ ไปเจอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับแนนที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะคะ พี่ๆคะบริษัทเราเปิดทำการมาถึง 26 ปีนะคะ มีถึง 3 สาขากันแล้วนะคะ สาขาแรกนะคะ สาขาเสรีไทยนะคะ สาขาที่ 2 สาขาเสรีไทย 95 นะคะ และสาขาที่3นะคะ สาขาสุวินทวงศ์นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะแนนอยู่กันที่ด้านหลังนะคะโซนช่างพี่ๆค่ะรถเข้าใหม่เยอะเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูนะคะคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้เป็น Isuzu Mu-x 1.9 Navi นะคะ Dionic นะคะ คันนี้สวยๆ เดิมๆ ทั้งคัน แถมหลุดจองมาด้วยนะคะ พี่ๆค่ะนะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu Mu-x 1.9 Navi Dionic นะคะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะ พี่ๆค่ะคันนี้หลุดจองมานะคะ ก็รีบเอามาให้พี่ๆได้ดูกันเลยนะคะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะพี่ๆคะเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ไฟหน้านะคะได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ มี Daytime Running Light ไฟตัดหมอก พี่ๆคะกระจังด้านหน้านี้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ สวยๆเดิมๆทั้งคันรับประกันโครงสร้างเดิมได้เลยนะคะ เหลี่ยมสันฝากระโปรงนะคะข้างตัวรถนะคะ บอกเลยว่าไม่มีบุบลักยิ้มนะคะ ให้พี่ๆดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ ในส่วนของแก้มกันชนแนบชิดสนิทกันแบบนี้นะคะ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กลายเฉพาะของเขาเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ ยางนะคะได้เป็นของดันลอปนะ 265/60 นะคะ เป็นขอบยาง 18 คันนี้ได้ยางปี 2024 นะคะ พี่ๆขาดอกยางร่องลึกประมาณนี้เลยนะคะ การใช้งานก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยนะคะ พี่ๆขานะ ในส่วนของตัวโช้คนะคะ เบ้าโช้คนะคะ แห้งๆเดิมๆแบบนี้ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ โช้คไม่มีแตกเลยนะคะ พี่ๆขาสวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะน็อตไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ แล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะ อยู่เรียงกันสวยๆเลยนะคะ พี่ๆคะ มาดูกันต่อนะคะที่ กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ ไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวนั่นเองนะคะ มือจับนะคะได้เป็นโครเมียมนะคะ กระจกนะคะเป็นของแท้ของเดิมของ Isuzu นะคะ แล้วก็มีในส่วนของคิ้วกันศาสตร์มาให้ครบๆนะคะ ทั้ง 4 ประตูเลยนะคะ คันนี้ก็ได้ในส่วนของชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ สปอยเลอร์ด้านท้ายเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ กลับมาที่ประตูด้านข้างนะคะ ฝั่งคน ข้างคนขับนะคะ ในส่วนของประตูนี้นะคะ ก็เป็นโทนสีดำนะ ตัดด้วยสีเทาแบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ แล้วก็ตัวตรงนี้นะคะ ก็เป็นสี piano black นะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ ด้านในเป็นโทนสีดำหมดเลยนะคะ พี่ๆคะเบาะหนังนะคะ ตัดได้ด้วยสีเทานะคะ นี่เห็นไหม เบาะไม่มีขาดนะคะ ตึงๆเลยนะ แล้วก็ด้ายไม่มีหลุดด้วยนะคะ พี่ๆคะ ในส่วนของลิ้นชักตัวนี้นะคะ มีคู่มือด้วยนะนี่ รถคันนี้คู่มืออยู่ครบนะคะ ภาษีพรบมีให้แล้วนะคะ ภาษีพรบต่อยันปีหน้าแล้วนะคะ พี่ๆคะภาษีพรบเราต่อให้ทุกคันเลยนะคะ พี่ๆไม่ต้องไปนั่งรอที่ขนส่ง แล้วก็ไม่ต้องไปเสียค่าบริการที่ตลอด้วยนะคะ อ่ะในส่วนของ ตรงนี้เรามีพรมยางให้นะคะ แบบว่ากันฝุ่นนะคะ หรือว่าแบบ กันเศษดินเศษทรายนะคะ เวลาขึ้นรถนะ ตัวนี้ก็แค่ยกออกไปเทก็ง่าย ๆเลยนะคะ ตัวปรับเบาะนะคะ ก็มีให้นะคะ ฝั่งคนข้างคนขับเนาะแล้วก็ปรับได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของ หัวน็อตกันนิดนึงนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถอดนะคะ สีเดิมๆนะคะ แบบนี้เลยนะ ไม่มีถอดไม่มีขยับไม่มีรอยขันประแจเลยพี่ๆดูได้เลยนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ตรงนี้เป็นหัวน็อตเสาบีนะคะอ่ะแล้วก็ไปดูในส่วนของ นะเม็ดอาร์คพี่ๆขานี่ ดูได้เลยนะเม็ดอาร์คนะคะ นี่เลย เรียงสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีแบบว่ารอยบุบหรือว่าอะไรเลยนะคะ นี่ สวยๆเดิมๆทั้งคันรับประกันโครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากรอใหม่นะคะ พี่ๆขานะ มาดูกันต่อที่ในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ห้องโดยสารกว้างขวางค่ะพี่ๆขาภายในพับเบาะได้นะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ เดิมๆแบบนี้สวยๆเลยพี่ๆขานะ ด้านหลังนี้พับเบาะได้นะคะ แล้วก็ไปดูในส่วนของตรงกลางนะคะ ตรงกลางมีมาพร้อมหน้าจอนะคะ ตัวนี้หน้าจอ 10 นิ้วนะคะพี่ๆขาเชื่อมจากด้านหน้านะคะ เป็นจอเดียวกันนะคะ เวลาเนาะ มีลูกหลานนะคะ ไปส่งที่โรงเรียนนะคะ ก็สามารถเปิดแบบว่าการ์ตูนหรือว่าอาจจะเป็นทักษะนะคะการออกเสียงนะคะ พื้นฐานของเด็กๆเนาะสามารถเปิดนะนี่สะดวกสบายมากๆนะคะ และในส่วนของแอร์นะคะก็ มีให้ครบทุกตำแหน่งเลยนะคะ ด้านหลังมีให้ครบเลยนะ แล้วก็ในส่วนของตรงกลางนี้นะคะ มีที่ชาร์จแบตให้นะคะ USB นะคะ สามารถเสียบได้เลยนะคะ นี่ AC 220 วัตต์นะ 150 วัตต์นะคะนี่ นี่มีโวกวัดนะคะ มีให้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระเป๋าเก็บเอกสารนะคะนี่ มีให้ครบทั้งสองเลยนะคะ นี่จริงๆอ่ะมันเสียบขวดน้ำได้นะคะพี่ๆคะ เก็บขวดน้ำได้นะ เสียบขวดน้ำได้ เสียบร่มก็ได้อะแบบเวลาฝนตกเนาะเราก็ไม่ต้องแบบว่าไปรอให้ฝนหยุดนะคะ เราก็ เอาร่มมาเสียบตรงนี้ได้เลย แล้วก็แบบว่าออกจากนอกรถได้ฝนตกนั่นเองนะคะอ่ะ ด้านข้างนะคะฝั่งประตูก็มีที่วางแก้ววางขวดน้ำให้นะคะ ตรงนี้นะสบายนะคะพี่ๆเวลาเดินทางต่างจังหวัดเนาะเราก็ไม่ต้องถือแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ที่ล็อกเด็ก นะตรงนี้ก็มีให้นะคะ พี่ๆอย่าไปกดโดนนะคะ ถ้าพี่ๆไปกดโดนเนี่ยมันจะล็อกอัตโนมัตินะคะพี่ๆคะมันจะล็อกเลยนะคะ จากด้านในนะพี่ๆก็จะไม่สามารถเปิดจากด้านในได้นะคะ ไปดูกันต่อที่ ล้อยางด้านหลังนะคะ ล้อยางด้านหลังก็เป็นของดันลอปเหมือนกันนะคะได้เป็นปี 24 นะคะ 265/60 เหมือนกันนะคะได้เป็น ล้อแม็ก 18 นิ้วนะคะ เป็นลายเฉพาะนะคะ ตัวด้านหลังนะคะ ตัวโช้คนะคะ ซุ้มโช้คตรงนี้ก็ ไม่มีรอยอะไรเลยใสๆสะอาดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคะไปดูกันต่อที่ด้านท้ายเลยดีกว่า ด้านท้ายนะคะ มีสเกิร์ตด้านหลังให้แล้วนะคะพี่ๆขามาพร้อมกับล้ออะไหล่นั่นเองนะคะในส่วนของสปอยเลอร์ด้านท้ายมีให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ มีให้ครบเลยนะคะคันนี้นะ เปิดท้ายได้นะคะ สะดวกสบายมาก เก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ด้านท้ายตรงนี้เปิดเก็บเป็นกล่องเก็บของนะคะก็เปิด แล้วก็ปิดได้แบบนี้เลย ด้านหลังเนี่ยพับเบาะได้ เวลาแบบพี่ๆจะเอาของขึ้นรถนะคะ ก็สามารถพับเบาะลงไปได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ถ้าเปิดออกมานั่งเนี่ย ก็จะมีที่วางแก้ววางขวดน้ำให้พี่ๆค่ะสบายมากๆที่วางแขนนะตรงนี้ แล้วก็ทั้งสองข้างเลยนะคะ อ่ะให้ดูนิดนึง นะด้านท้ายก็เป็นประมาณนี้นะคะ หัวน็อตนะคะ ตัวฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ เดิมๆนะคะ ไม่มีขันประแจไม่มีถอดนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะ นี่ สวยๆเดิมๆสีเดิมเลยนะคะ พี่ๆค่ะคันนี้นะ สีเดิมนะคะ มาดูกันที่ด้านขวานิดนึงดีกว่านะคะ นี่ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ มีแผนจะใช้รถเร็วๆนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาแนนได้ 0929714647 นะ ไปดูที่ห้องโดยสารฝั่งขวากันบ้างนะคะ พี่ๆคะสะอาดสะอาดแบบนี้เลยเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังนะคะ ก็ดูแลง่ายนะคะ พี่ๆคะฝุ่นไม่เกาะนะ ดูแลง่ายนะคะทำความสะอาดง่ายนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ที่ ประตูฝาประตูนะคะ ก็มีที่วางแก้วขวดน้ำให้นะคะ จริงๆมีครบให้มีครบเลยนะคะ คันนี้โครงสร้างเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากรอใหม่นะ ในส่วนของมือจับเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของ Smart Entry ไปด้วยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็น รีโมทนะคะพี่ๆค่ะ หัวน็อตเสาบีนะคะ ไม่ขยับเลยนะนี่เดิมๆนะคะพี่ๆค่ะน็อตไม่มีขันประแจไม่มีขยับนะ ไม่มีถอดนะ คันนี้ได้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ เป็น Isuzu Mu-x อะค่ะ 1.9 Navi นะคะ ได้มาในตัวของพวงมาลัย multifunction นะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าได้แล้วนะคะคันนี้บอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆนะคะพี่ๆค่ะได้คันนี้ไปนะคะเซ็นทรัลล็อกนะคะมีนะ แล้วก็ กระจกนะคะออโต้ฝั่งคนขับนั่นเองนะคะพี่ๆค่ะ มาดูกันต่อที่ภายในนะคะพวงมาลัยได้เป็น multifunction นะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะ แล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกนะคะพี่ๆค่ะเซ็นทรัลล็อกมีให้แล้วก็กระจกนะคะ ไฟฟ้านะ เป็นออโต้ฝั่งคนขับนะคะสำหรับคันนี้นะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ก็มีให้นะคะ การลื่นการถลายออกนอกเลนนะคะ มีให้แล้วนะ แอร์เย็นปกตินะคะ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถกันดีกว่านะ ก็คันนี้นะคะได้เป็นรีโมทแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคะเราก็เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กด ตัว Engine Start นะคะ ตัวนี้ นี่เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดแล้วก็คือติดเลยนะคะอ่ะสำหรับนะคะกุญแจนะ ตัวนี้เป็นรีโมทนะคะพี่ๆคะแล้วก็มีกุญแจอยู่ที่ด้านในนะคะ พี่ๆเห็นปุ่มตรงนี้ไหม ปุ่มตรงนี้นะคะ สามารถกดแล้วก็ดึงกุญแจออกมาได้นะคะ คันนี้นะคะนี่ เดิมๆนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมด้วยนะคะ คันนี้เป็น Isuzu Mu-x 1.9 Navi Dynamic นะคะ พี่ๆค่ะ เป็นรุ่นพิเศษนะ ราคาอยู่ที่ 759,000 นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 นะคะ พี่ๆขานะ ใครที่รายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ อ่ะ นี่ สวยๆเดิมๆทั้งคัน
สูญเสียสัญญาณ GPS
อ่ะ คันนี้นะคะ บอกเลยพี่ๆขา หน้าจอนะคะ เชื่อม Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็มีระบบนำทางให้ด้วยนะคะ นะ ตัวนี้นะ นี่เห็นไหมพี่ๆ GPS มีบอกพร้อมเลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ แอร์ก็เป็นออโต้ด้วยนะคะ พี่ๆคะแอร์เย็นปกติเลยนะคะ นี่ ก็คือแอร์เย็นปกติเลยนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ130,000นะคะพี่ๆคะใครสนใจคันนี้นะคะ รีบติดต่อหาแนนได้เลยนะคะ คันนี้ เกียร์ได้เป็นออโต้แล้วนะคะ เกียร์ออโต้นะ แล้วก็คันนี้ถุงลมนิรภัยน่าจะ 7 จุดนะคะ ถุงลมนิรภัย 7 จุดนะคะ มือ เบรกมือนะคะ เป็นก้านแบบยกนะขออภัยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เบรกมือเป็นก้านแบบยกนะคะ อันนี้รีโมทของเขาอยู่ครบเลยนะคะ พี่ๆค่ะนะ ตรงกลางนะคะ มีที่วางตรงนี้ลิ้นชักเกะตรงเล็กๆนะคะ ก็ มีให้นะคะ มาดูในส่วนของที่บังแดดนะคะ นี่พลาสติกยังไม่ได้ออกเลยพี่ๆขานะ มีให้ครบเลยนะ มีให้ครบๆเลยนะคะ พี่ๆขาแล้วในส่วนของกระจกหน้าเนี่ยเป็นออโต้นะคะพี่ๆขานะ นี่สวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะ คันนี้ 759,000 นะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็ปรับตั้งเวลาแบบหน่วงได้นะคะ โอ้ คือคันนี้นะคะได้ไปถือว่าครบๆนะคะ ใครที่ชอบ ในส่วนของ ด้านในเป็นคุมโทนสีดำนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆนะคะนี่ สวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะ หลังคาไม่มียันนะคะ นี่ สะอาดๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมสนใจรีบติดต่อหาแนนได้เลย 0929714647 บอกเลยว่าคันนี้เพิ่งหลุดจองมานะคะพี่ๆค่ะ ก็รีบเอามาให้พี่ๆได้ดูกันเลยนะ เนื่องจากไฟแนนซ์ของลูกค้านะคะคนก่อนเขาไม่ผ่านนั่นเองนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ คันนี้ได้รถปี 2021 นะคะ ลูกค้าขาได้รถปีใหม่ด้วย ราคาดีๆด้วยนะคะ ก็ใครสนใจรีบติดต่อมาหาแนนได้เลย เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะคะ ว่าห้องเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องแท้เครื่องเดิมไหมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันต่อที่ห้องเครื่องเลยนะคะพี่ๆค่ะ ใครที่กำลังมองหานะคะรถ Isuzu ครอบครัว7ที่นั่งอยู่นะคะบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะ เครื่องแท้เครื่องเดิมนะคะของ Isuzu นะนี่ นะสวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะพี่ๆค่ะหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถอดนะนี่อันนี้เป็นหัวน็อตฝากระโปรงนะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ รูปทรงวงรีนะ แผ่นกันร้อนนะคะก็ยังอยู่เลยนะคะ สวยๆเดิมๆทั้งคันแบบนี้ คันนี้นะคะได้เป็นเครื่อง 1.9 นะคะ เป็นเครื่องดีเซลนะ ใครที่สนใจนะก็รีบติดต่อหาแนนได้เลยนะคะ หัวน็อตฝั่งแล้วกระโปรงฝั่งขวานะคะไม่มีขยับไม่มีถอดนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะคันหน้าคันเดิมนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากรอใหม่นะคะห้องเครื่องสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะของ SG นะคะมีการตรวจเช็คก่อนลูกค้าได้รับรถนะคะหากค่าแบตเตอรี่ต่ำนะก็เปลี่ยนลูกใหม่ให้ลูกค้าเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu Mu-x นะคะ 1.9 Navi นะคะ The Onyx นะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะ PPV นะคะ 7 ที่นั่งนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ แล้วก็ใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถปีใหม่ ได้เป็นปี 2021 นะ ราคาอยู่ที่ 659,000 นะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ คันนี้นะคะจัดไฟแนนซ์นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 นะคะพี่ๆขาใครที่สนใจนะคะ รีบจับจองได้เลย เพราะว่าคันนี้เพิ่งหลุดจองมานะคะ แล้วก็เอามาถ่ายให้พี่ๆนะคะ ได้ดูกันเลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อหาแนนได้เลย 0929714647 นะ อ่ะบริษัทเพชรยนต์เรานะคะ มีเปิดบริการให้ถึง 3 สาขานะ ใครที่อยู่แถวไหนสะดวกแถวไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อแนนเข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะซื้อรถเป็นออนไลน์นะคะ จองออนไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ แล้วก็เซ็นไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บ เราส่งรถสไลด์ให้ลูกค้าได้เลยนะคะอ่ะแล้วก็คันนี้นะ ได้ทำการตรวจ มีใบเซอร์ให้ลูกค้าแล้วนะคะ คันนี้ได้ทำการตรวจรถแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ตรวจให้ฟรีนะพี่ๆค่ะ274 รายการนะคะ อ่ะก็ เรานะคะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ ได้มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าออกรถไปแล้วนะ ไม่มีการแบบว่า รื้อเต็นท์หนีหรือว่าอะไรแน่นอนนะคะ เพราะว่าของเรานะคะซื้อที่อยู่บน ตรงนี้แล้วนะคะ ซื้อเป็นของบริษัทเลยนะคะ อ่ะก็ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ตอนนี้นะ หากว่าเสียงนะคะ หรือเสียงรบกวนใดๆนะคะ หรือว่าข้อมูลผิดพลาดประการใดแนนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากคุณผู้ชมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้แนนด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยที่ติดตามรับชมกันนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ